กรณ์ที่ทำให้เราวาดรูปเก่งนะประมาณนี้ตัวเนี้ยเอามาฝึกวาดรูปโดยเฉพาะเลยนะเราก็ถ่ายรูปนะนี่ ประมาณนี้ <laughs> เอาแบบเร็วๆนะ
ก่อนจะไปชมคลิปนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ครูออมด้วยนะครับตอนนี้ครูออมมีปุ่ม Super Thanks ด้วยนะครับสามารถใช้ Super Thanks เนี่ยคนละนิดคนละหน่อยก็ได้ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับครูออมนะครับในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับขอให้ชมคลิปอย่างสนุกสนานนะครับเราได้สาระนะครับผม
วันนี้เราจะมารีวิวนะครับอุปกรณ์ที่ทำให้เราวาดรูปเก่งขึ้นแบบสุดๆเลยไปเลยนะครับตัวนี้ figure ฝึกวาดรูปนะครับประมาณนี้นะครับเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราจะมารีวิวการแกะน้องผู้หญิงกันนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับบอกไว้ก่อนนะไอตอนเนี้ยนะครับ figure ตัวเนี้ยซื้อมาประมาณ300 200-300 บาทเนี่ยนะครับ เป็นตัวละครทั้งผู้ชายผู้หญิงนะซื้อมากะว่าจะมาสอนน้องๆนะครับให้เอามาฝึกวาดมาดูกันดีกว่าไป unbox กันนี่ได้มาหน้าตาแบบนี้นะครับโอเคมาแกะกล่องกัน นี่หน้าตาประมาณนี้นะครับเห็นหรือยังน่ารักไหม ตัวเนี้ยเอามาฝึกวาดรูปโดยเฉพาะเลยนะเป็นหุ่นฝึกวาดรูปแต่กล่องมันยับเยินมากเลยเนี่ยดูดิสภาพกล่องนะครับโอเคมาแกะกันดีกว่าแกะมา นี่หน้าตามานี้เราจะได้ประมาณนี้นะมีข้างในมีคู่มือด้วยนะครับก็ดูคู่มือมันแล้วกันคู่มือมันจะบอกนะว่ามันมีอะไรในนี้บ้างนะครับตัวจับมือถือนะครับมีมือถือมีปากกาปืนมีดาบแล้วมีโน้ตบุ๊กด้วยนะครับอันนี้ก็จะมีบอกว่าเวลาใช้งานนะให้ถ่ายรูปไว้อย่างนี้นะครับแต่แนะนำว่าให้ดูแล้วก็วาดตามดีกว่าน่าจะได้ฝึกได้ดีกว่ามาประกอบกันดีกว่านะครับอันนี้จะมีมือนะครับเอาไว้ประกอบได้นะครับตัวละครน้องสมบูรณ์ ดูไหล่แปลกๆฮะ อุ้ยอุ้ยร่วง นี่ตัวน้องนะดูพังๆไงไม่รู้นะปอจะมีตัวนี้นะครับจะเป็นน้องจะมีกล่องนะครับมีกล่องใส่อุปกรณ์เนี่ยจะมีแขน อันนี้ก็สามารถเปลี่ยนมือได้อย่างเช่นสมมุติว่าครูออมอยากได้มือน้องนี้มืออันแมนเงี้ยดึงออกมานะครับนี่ ตรงมือน้องเนี่ยจะมีมือเนี่ยตรงนี้นะครับสามารถดึงออกมาได้นะตรงนี้แหลมๆเนี่ยเห็นไหมครับเอามือเนี่ยสลับได้นะครับ เหมือนจะผิดข้างเดี๋ยวก่อน นี่เย่ shake hand shake hand โอเคไอ้พวกมือเก่าก็เก็บไปได้นะเก็บไปที่เสียบตรงนี้นะครับ กล่องนี้ทำอะไรได้บ้างนะก่อนอื่นต้องมาประกอบอันนี้ก่อนเป็นขาตั้งน้องนะครับมันจะมีที่เลือกสองทางนะครับว่าจะเอาอันไหนมาใช้นะมันจะตัวคีบเหมือนกันอันนี้คือตัวคีบน้องอันนี้จะแบบมันจะอุ้มรวมตัวน้องด้วยแบบนี้เราจะเอาอันนี้แหละมาใช้นะครับอันนี้มันง่ายกว่าเราก็เอาไอ้นี่ตัวนี้นะครับ จะมีตัวนี้ให้2อัน หน้าตานี้2อันนะมาเสียบก่อน ปึ๊บนี่จะได้อาได้เอาไว้หนีบ แล้วก็ไอ้นี่มันจะให้มาเลยเป็นก้อนแบบนี้เอาด้านแหลมๆเนี่ยแหลมๆเนี่ยนะครับเสียบเข้าตรงนี้นี่ มันจะเป็นตัวแบบตัวยึดกับกล่องตัวข้างล่างอันนี้เป็นฐานล่างยึดกล่องนะก็สามารถเสียบได้เนี่ยมันจะมีหัวเล็กๆนะครับเสียบท้ายแบบนี้หมุนได้นะหมุนไปหมุนมาได้ทีนี้เดี๋ยวเรามาจัดการอันนี้ดีกว่า พวกโน้ตบุ๊กพวกอุปกรณ์พวก prop อะเรียกว่า prop ดีกว่านะพวกนี้เราก็ใช้คีมถ้ามีคีมก็ใช้คีมนะครูออมไม่มีคีมแต่คนทำโมเดลคงจะด่าครูออมนะบอกว่าเฮ้ยไม่ได้ใช้คีมนอกนั้นก็บิดเอาก็ได้มั้งบิดเอาพวกของพวกเนี้ยนะเราจะไว้ในกล่องซึ่งกล่องเนี่ยเราจะมีตัวเนี้ยไอตัวเนี้ยเขาจะให้ตัวนี้มา ก็เอามาวางไว้อย่างงี้ตัวกั้นเห็นแท่งนี้ไหมเห็นตรงเนี้ยตรงนี้นะครับตรงนี้จะมีตัวคีบอยู่เนี่ยไว้เสียบอย่างเงี้ยเสียบไปก่อน จริงๆควรจะเก็บไว้พวกนี้พวกปืนพวกนี้ไปก่อนอันนี้ไม่รู้เขาว่าเขาให้เก็บยังไงนะเก็บมั่วๆไปก่อนแล้วกันเรียบร้อยแล้วนี่แล้วก็อันนี้เป็นฝานะครับอันนี้ที่ได้เป็นฝาปิด เรียบร้อยไอ้ตัวนี้ความฝืดก็อยู่ที่การไขน็อตนะครับให้มันแน่นๆไขให้แน่นๆหน่อยนึง ตรงนี้ก็สามารถหมุนได้อย่างนี้นะครับเราสามารถเอาน้องเนี่ยมาตั้งอย่างนี้ได้อันนี้เป็นตัวคีบเนาะนี่ได้แล้ว นี่ ได้แล้วก็จะเอาหุ่นพวกนี้แหละมาฝึกวาดนะครับฝึกวาดท่าต่างๆแล้วหาท่าต่างๆมาแล้วก็มาดัดตามเดี๋ยวต้องดัดท่าก่อนแล้วเราค่อยมาแบบเอามาใส่ตัวโครงนี้อย่างเช่นเอาท่าอะไรดีแล้วเราก็เอามาหนีบอย่างเงี้ยเราผู้ชายอาจจะแบบแห่อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเราก็ถ่ายรูปนะหรือเราแบบ วาดตามเลยก็ได้นะเอาสมุดมาวาดตามเปิดแล้ววาดตามเลย นะครับเนี่ยใช้แบบดู anatomy ดู anatomy ดูมุม ต่างๆนะครับ นี่ ประมาณนี้ <laughs> เอาแบบเร็วๆนะ แล้วเราก็ใส่ผมใส่อะไรไปนะ ใส่หน้าตาเข้าไป <laughs> ว่าแบบเร็วๆนะครับ ผู้ชายก็อ่ะ ดูผู้ชายข้างๆ เราก็ดู structure นะ นะก็มาฝึกวาดอาจจะบอกว่าปกติครูออมไม่เคยทำแบบนี้นะคิดว่าถ้าเกิดมีเวลาค่อยๆมีเวลาค่อยๆแกะนะอาจจะค่อยๆแกะแบบแกะพ็อปแกะการวาดพวกนี้นะแล้วก็วาดในอาจจะวาดใน iPad หรือวาดในคอมพิวเตอร์ก็ว่าไปนะครับเพราะว่าอันนี้ก็ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะอันนี้ใช้ปากกาวาดด้วยโอเคเอามาใช้ฝึกฝนนะหรือจะถ่ายรูปเอาก็ได้แบบบางทีดัดนะแล้วก็เอาสมาร์ทโฟนถ่ายอย่างเงี้ย มาถ่ายหรือเราถ่ายมุมเนี่ยคือบางทีเราหามุมไม่ได้จริงๆนะ เราหามุมที่ต้องการไม่ได้เราก็จิบไปตรงนี้มาถ่าย นะเราจะไป trace ก็ได้นะเขาเรียกว่าเอาไป trace ตัวงานก็ได้แล้วแต่เลยแต่จริงๆอ่ะถ้าครูออมแนะนำไม่อยากให้ trace นะครับอยากให้แบบ เป็นการแบบวาดแล้ว reference ตามมากกว่านะครับ เนี่ยดูกล้ามเนื้อดูอะไรเงี้ย ดูตำแหน่งต่างๆนะครับแล้วทำให้มันสามารถทำงานได้ดีขึ้นเชื่อเหอะว่ามีแล้วดีมีประโยชน์กว่าไม่มีครับเอามาดูมุมเนี่ยเห็นป่ะมุมดูเปอร์ดู anatomy อะไรเงี้ยนะครับ โอเคก็จบกันไปแล้วกับการรีวิวนะครับนี่น้องสองคนนี้นะครับน้องผู้หญิงนะครับมีการแกะนะครับแล้วก็น้องผู้ชายนะครับไม่น้องอ่ะพี่ชายนะเอามาช่วยสำหรับการวาดรูปนะอันนี้ต้องขออภัยว่าอาจจะไม่ได้รีวิวเต็มที่นะเดี๋ยวจะมีอาจจะเป็นรีวิวย่อยๆนะถ้าเกิดเอามาใช้งานจริงเนี่ยแล้วมันจะเอาไปใช้ยังไงบนคอมพิวเตอร์นะเดี๋ยวจะเพิ่มเติมตรงนั้นอีกทีหนึ่งตอนนี้อยากจะแค่รีวิวพวก unbox แล้วก็ประกอบให้ดูก่อนนะแล้วก็ใช้งานคร่าวๆนะครับแต่ถ้าเกิดเอาจริงๆนะ พยายามฝึกฝนนะครับในการแบบใช้พวกนี้มันไม่กี่บาทเลยนะ200-300 บาทเนาะซื้อมา2ตัวก็ประมาณ500นะครับซื้อมาใช้เหอะนะมันจะได้แบบมีอะไรให้จับต้องได้นะแบบเอาไว้ดูเนี่ยแล้วก็ดูมุมดูอะไรพวกนี้นะครับ ต่างๆเนี่ยมันจะทำให้การเขาเรียกว่าทำให้การทำงานมันดูไอ้นี่มากขึ้นนะดู smart ขึ้นแล้วก็ดูเขาเรียกว่าดูเห็นมิติเห็นฟอร์มมากขึ้นนะมันแตกต่างกับการที่เราดูรูปอะนะดูรูปบนเขาเรียกว่าบนคอมพิวเตอร์อะแล้วก็วาดตามนะเพราะว่าเราจะไม่เห็นมิติของมันจริงๆนะ เราจะต้องใช้ sense เยอะมากนะครับในการทำงานนะโอเคถ้าเกิดใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ครูออมหน่อยนะครับสำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้นะไปเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ